การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทำให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็งมากขึ้น พอได้รับโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิต วันนี้ผมน้องแพน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านนาป่าหนาดหมู่ 42 กิจกรรมมันจะมีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ และนี่นะครับคือกิจกรรมจักสาน ของสมาชิกภายในกลุ่มครับ โดยใช้ไม้ไผ่และภูมิปัญญาท้องถิ่นไทดำ มาประดิษฐ์ ให้เป็นเครื่องใช้ภายในครัวเรือนครับ เช่น ที่รองแก้วครับ และ กระติบข้าวไว้ใส่ข้าวเหนียวครับ และนี่นะครับคือกลุ่มดอกไม้ไทดำนะครับ โดยใช้ไม้ไผ่และเส้นด้ายนะครับ มาพันกันให้เกิดเป็นรูปต่างๆนะครับ เช่น หัวใจไทดำนะครับ ใช้กัดหน้าอกแทนคำขอบคุณครับ และ ตุ้มโฮมครับ เป็นเครื่องรางของขลังของชาวไทดำนะครับ ใช้แขวนไว้หน้าบ้านครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับคือกิจกรรมทอผ้า โดยใช้ฝ้ายมาทอนะครับ จะมีผ้าลายต่างๆครับที่เห็นคุณยายทออยู่นี่คือผ้าลายพื้นฐานนะครับ และผ้าลายหมี่ต่างๆ แล้วก็จะมีผ้าลายนางหาดนะครับ คือผ้า ประจำของหมู่บ้านนาป่าหนาด และที่เห็นอยู่นี่คือ แปลงเพาะเห็ดฟางของสมาชิกในกลุ่มครับ และนี่นะครับคือการทำปุ๋ยหมักของสมาชิกในกลุ่มนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาดหมู่ 42 นะคะ การรวมตัวของเราเรามีแนวคิดถึงว่า ความยากจนหนี้สิน แล้วก็แหล่งเงินสำหรับจะทำทุนนะคะ ก็คือมันไม่พอเพียง เราก็เลยมีแนวคิดว่ามารวมตัวกันโดยที่ นำเงินฝากออม เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อสมาชิกทุกกลุ่มทุกอาชีพที่เรามีอยู่จะได้อาศัยและพึ่งพาแหล่งเงินทุนตรงนี้นะคะ เป็นที่ทำการกลุ่มหรือเป็นศูนย์ข้อมูลของกลุ่มอาชีพที่เราทำอยู่ จากนั้นก็จะมีการบริหารจัดการเรื่องการเงิน กลุ่มสัจจะของเราในนามของแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ ก็ยกขบวนกันไป คือทำอาหารข้าวหม้อแกงหม้อเป็นคันรถค่ะ ไปช่วยทางอำเภอ ไฟไหม้บ้านเราก็ไปช่วยโรงเรียนในเขตหมู่บ้านนะคะ เขาแก้ววิทยาสรรค์ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนบ้านนาป่าหนาดเราให้ทุนการศึกษาทุกปีค่ะ สมาชิกที่เข้าโรงพยาบาลเราก็มีการเยี่ยมไข้นะคะ จากนั้นเสียชีวิตถ้าเป็นสมาชิกเราก็ช่วยโดยที่ไม่ได้มีกองทุนตัวนี้ แต่เราทำเพื่อสังคมในการอยู่ร่วมกันนะคะ เราก็ให้เป็นรายละ 500 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นก็จะมีงานประเพณีภายในหมู่บ้าน อย่างนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำขึ้น 1 เพื่อความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ความเห็นอกเห็นใจ 2 เพื่อความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันนะคะ 3 ก็คือสร้างความซื่อสัตย์เป็นธรรมให้กับสมาชิกภายในหมู่บ้าน จะได้รู้ถึงเรื่องการฝากออมบ้าง จะได้รู้ถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณนี้ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการกลุ่มเป็นอย่างมากครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคณะกรรมการกลุ่มกันดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลุ่มมีแนวคิดยังไงที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนในการทำธุรกิจนี้ครับ
ค่ะ กลุ่มมีแนวความคิดว่า ปีต่อไปเนาะเราก็คือจะปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่อะค่ะให้มีแนวคิดที่จะรักในการออม แล้วก็รักในการทำการอาชีพที่พ่อแม่พาทำอยากให้เขาตามรอยคิดของในหลวงนั่นแหละ เราก็คือพยายามปลูกฝังว่าพาทำพืชผักสวนครัวไปด้วย เหลือกินเราก็ได้ขายให้เด็กมีรายได้ จากนั้นในแหล่งเรียนรู้ของเราก็มีเรื่องของภูมิปัญญาใช่ไหมคะ ก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะคะได้มาสืบสานเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชุมชนด้วย แล้วก็ภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษเรื่องของการทอผ้าด้วย แล้วก็เรื่องการละเล่นมันมีหลายๆเรื่องอะค่ะ อยากให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับเอาไว้ เรื่องของสินค้าเราก็คือมีการต่อยอดแบบว่าผ้าลายนางหารผ้าลายแตงโมเราก็มาทำเป็นกระเป๋าเนาะ
ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเรา ก็ได้เข้ามาเยี่ยมเยียน ให้ความรู้และ ร่วมกันจัดทำแผนโครงการ การบริหารจัดการกลุ่ม เราจะเห็นว่าในการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ยังสามารถให้เราสามารถเชื่อมโยง หรือบูรณาการเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชน ตลอดจนสถาบันการเงินค่ะ ถือได้ว่าวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนาป่าหนาดนี้ เป็นกลุ่มต้นแบบนะคะ และเป็นจุดที่สามารถศึกษาดูงานได้ เป็นอย่างดี และยังเป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง มีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีด้วยค่ะ
จังหวัดเลยมีวิสาหกิจชุมชนจำนวน 1,728 แห่ง และได้ประเมินศักยภาพในปีนี้จำนวน 1,000 แข็ง และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นต้นแบบให้กับสมาชิกกลุ่มอื่นได้มาศึกษาดูงาน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ค่ะ
และนี่นะครับคือกิจกรรมของยายแป๋วนะครับ เป็นกิจกรรมโฮมสเตย์นะครับ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ของสมาชิกภายในกลุ่มนะครับ เพื่อสำหรับรองรับแขกที่มา ท่องเที่ยวนะครับ และกิจกรรมทั้งหมดที่ผมพาทุกท่านไปเยี่ยมชมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชุมชนของเรามีความเข้มแข็ง มั่นคงและยั่งยืนนะครับ
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร บ้านนาป่าหนาด
ห่าว
ห่าวหันหมั่นยืนเด้อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ